ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษายกฟ้องในคดีที่นางสาวสฤณี อาชวานันทกุลนักวิชาการอิสระนายยิ่งชีพ อาชานนท์ผอ.โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ ไอลอ และนายวินยูวงศ์สุรวัฒน์พิธีกรชื่อดังร่วมกันฟ้องว่ากองทัพบกและผู้บัญชาการทหารบกสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทหารปฏิบัติการด้านข้อมูลข่าวสารหรือ ไอ โอ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จในสื่อสังคมออนไลน์หรือสื่อโซเชียลมีเดียโจมตีผู้ฟ้องคดีทั้งสามให้ได้รับความเสียหายจึงขอให้ศาลปกครองสั่งกองทัพบกและผู้บัญชาการทหารบกยุติการปฏิบัติดังกล่าวทันทีโดยเหตุผลที่ศาลปกครองกลางยกฟ้องระบุว่าแม้ข้อเท็จจริงจะรับฟังได้ว่ามีบัญชีสื่อออนไลน์อวตารจำนวนหนึ่งนำเสนอข้อความหรือแสดงความเห็นเกี่ยวกับผู้ฟ้องคดีทั้งสามคนโดยไม่ถูกต้องบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีใส่ความด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จและมีการกล่าวหาหรือไขข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความอันฝ่าฝืนต่อความจริงตามที่ผู้ฟ้องคดีทั้งสามกล่าวอ้างก็ตามแต่ยังรับฟังไม่ได้ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำของกองทัพบกโดยผู้บัญชาการทหารบกและเจ้าหน้าที่ในสังกัดกองทัพบกและรับฟังไม่ได้ว่ามีการใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ชอบด้วยพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายดังนั้นจึงรับฟังไม่ได้ว่ากองทัพบกโดยผู้บัญชาการทหารบกและเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีทั้งสามคน